こんにちは皆さん yuuki kung ですสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม yuuki kung เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Fear to Fathom ภาค Home Alone นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งในเกมแฟรนไชส์หลอนๆนะครับ จาก Fear to Fathom Story นะฮะ ก็มีทั้งหมด 3 episode นะครับ มันก็เป็น episode Home Alone นะครับ Norwood Hitchhike Carson House ซึ่งNorwood Hitchhike กับ Carson House เนี่ยมันกี่บาทวะจำไม่ได้นะครับ ราคามันก็เกือบเกือบร้อยมั้งแต่ Home Alone เนี่ยมันปล่อยให้เล่นฟรีนะครับ อยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาตรงหน้าจอของตัว Steam ผมนั่นหน้าร้านค้าใน Steam นะครับ ก็เลยโหลดมาเล่น ก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดี เพราะช่วงนี้พวก Honkai Star Rail เนี่ย แล้วก็พวก Genshin อะไรเงี้ยผมก็ยังนั่งฟาร์มอยู่นะครับ ก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดี เพราะว่าตัวละครของผมมันยังไม่ full ไม่พร้อมรีวิวดีเนาะอะไรเอาเกมนี้แล้วกันนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆโอเค มา เรามาลุยเลยดีกว่า Fear to Fathom episode ที่ 1 Home Alone วันที่ 12 กรกฎาคม ผมไม่ได้อยากเอาสิ่งนี้ลงไปโพสต์บน Reddit เพื่อที่จะเรียกว่ามันเป็นพวกนิยายอะไรอย่างงี้เหรอนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีวะขอโทษด้วยละกันที่ skill การเล่าเรื่องของผมมันค่อนข้างห่วยนะ งั้นเอาเป็นว่าผมจะเริ่มเลยละกัน มันเป็นช่วงหน้าร้อน พ่อแม่ของผมนั้นออกไปช่วงวันหยุดเพื่อที่จะไปทำงาน นั่นก็หมายความว่าผมน่ะอยู่ด้วยตัวคนเดียวในตลอดวันหยุดนี้ และผมก็ยังรู้สึกว่าไอ้ตารางการนอนของผมนี่มันค่อนข้างมั่วเลย ผมสามารถนอนแล้วก็ตื่นตอนไหนก็ได้ในทุกๆวัน ผมคิดว่าผมควรที่จะต้องแก้ไขมันสักนิดหนึ่งมาปุ๊บก็เสียงโคตรดังเลยหมายถึงเสียงนาฬิกาปลุกเนี่ยโอ้โหผมตื่นนะช่วง8นี่น่าจะ2 ทุ่มป่ะ หลังจากที่เนี่ยครับ นอนไปสักแป๊บหนึ่งนะ กด spacebar เพื่อ get up เลยลุกขึ้น โอ้ my gosh ภาพโคตรไม่รู้สิ เรียกว่าเป็นเสน่ห์ของเกมแล้วกัน โอเค ขึ้นอยู่กับที่ว่าตรงนี้เป็นห้องของเราใช่ไหมนี่ก็เตียงมีอะไรสำรวจไหมเปิดได้ไหมพวกตู้อะไรพวกนี้นี่ประตูไปไหนวะเนี่ย เอ๊ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอาเป็นร่องเฉยๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรวะตรงนี้มีอะไร มีเก๊ะแต่เปิดไม่โต๊ะ แต่ดูอะไรไม่ได้นะฮะ โอ้นี่มันโต๊ะอย่างนั้นเหรออ้าวเรานั่งได้ด้วยแฮะจึบมีการบ้านที่ต้องทำแต่ว่าตอนนี้โคตรหิวเลย อ๋อโอเค ต้องกินอะไรสักอย่างก่อนนะครับเราต้องหาของกินก่อนนะโอ้บ้านสุดยอดไปเลย เกมนี้น่าจะมีคนลง YouTube ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เคยผมยังไม่เคยไปดูเขาเนาะก็เลยคิดว่ามาเล่นเองน่าจะได้ ว้าวยังดีนะครับแถวนี้ยังมีรถอยู่ถ้ามีอะไรก็น่าจะพอเรียกคนได้มั้ง โอเคขึ้นอยู่ที่ว่าเอาปิดไฟไม่ได้ โอ้เปิดประตูออกไปสู่ยอดไปเลย โอ้ อุ้ย crouch ได้ด้วยครับกด C เพื่อย่อง โอเค อุ้ยแล้วแม่ทักมา ว่าไงแม่โอ้โหแล้วแชทยั้งยาวเดี๋ยวนะผมแยกส่วนหน่อยแล้วกันอะ เดี๋ยวเมื่อไหร่นะที่แม่จะกลับมาน่ะ พ่อแล้วก็แม่น่ะจะกลับมาตอนวันจันทร์น่ะลูกรัก แม่ไม่ได้บอกเมื่อวานเหรอเยี่ยมไปเลยแม่ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะลูกรักหลับให้ตรงเวลาล่ะผมหวังว่าแม่จะเอา Xbox มาให้ผมตามที่แม่สัญญานะ ผมหมายถึงว่าถ้าได้ลดราคา นี่ <laughs> ให้พ่อแม่ไปทำงานพ่อแม่ไปทำงานอยู่ด้วยที่ขอ Xbox พ่อแม่เนี่ยนะ จริงๆผมไม่ได้อยากเล่น Xbox นะเอาจริงๆแล้วเอาชีวิตจริงผมอะ ผมขอ อะไรนะเรียกเมสันกับจอชมาที่บ้านได้ไหมอ่ะผมจะมาทำการบ้านกันแน่นอนลูกเรียกเพื่อนได้อยู่แล้วล่ะแล้วก็โทรหาแม่ก็ได้นะถ้าลูกอยากได้อะไรแล้วก็อย่าลืมที่จะเช็คประตูอะไรด้วยก่อนเปิดนะ อย่าดูแลตัวเองด้วยนะลูกรักแน่นอนครับแม่ พ่อและแม่จะกลับไปตอนเย็น วันจันทร์เอ้ยเย็นวันอาทิตย์เย็นวันจันทร์ what the hell พ่อกับแม่จะกลับไปตอนเย็นวันอาทิตย์นะ ทำไมแม่ต้องพารานอยขนาดนี้แม่ผมอายุ14แล้วนะ14อยู่บ้านคนเดียวฮัลโหลแต่ต่างชาติเขาก็คงปล่อยได้แหละเอาจริงตามความรู้สึกผมนะครับ เดี๋ยวผมขอว่าคิดว่าผมต้องไปนอนสักหน่อยอะไปงีบดิไม่ได้นอนไปงีบเฉยๆ แล้วก็อาจจะสั่งพิซซ่ามากินด้วยเย่ ไม่ต้องสั่งอะไรหรอกนะลูกแม่นะเตรียมลาซานญ่าไว้แล้วอยู่ในตอนเช้านะอยู่ในตู้เย็น อ๋อโอเคลาซานญ่าใช่ไหมโอเค แล้วเราก็ทักไปหาเมสันนะครับเมสันริเวอร์ โอเคยาวเลยโย่โย่ จะไปที่บ้านเจสสิก้าพรุ่งนี้ใช่ไหม ใช่จอชก็จะไปด้วยแล้วนายล่ะเพื่อน ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะเมื่อวานนายไม่ได้เจอเธอหรืออ๋อเธอไม่ได้มาน่ะเหมือนแบบว่าฉันไม่ได้สำคัญสำหรับเธออีกแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ เจสสิก้าเป็นแฟนเราเหรอไม่น่าใช่มั้งแล้วเคมีเป็นไงมั่ง ใช่ลืมไปเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะทำคืนนี้เนี่ยแหละ โลเหมือนกันว่ะพ่อแม่ของฉันออกไปข้างนอกว่ะเพื่อน จะมาไม่คืนนี้ พวกเราเล่นมาริโอคาร์ดได้ด้วยนะเว้ย เดี๋ยวบอกนะโอเคเดี๋ยวจะไปเรียกจอชเหมือนกันฉันสัญญาไม่ได้นะเพื่อนแต่ว่า บางที หมอนั่นอาจจะมี plan กับเน็ตแล้วโอเคเอาเป็นว่าชวนเพื่อนแล้วเพื่อนเหมือนจะ มาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะโอ้มีภาพแขวนฝาผนังด้วยนะครับและประตู โอ้ โอ้ประตูมืดดีแท้ห้องพ่อแม่ไปไหนเนี่ย อ่ะลองไปดูก่อนแลเกน คราวช์ได้เหมือนเดิมเลยโอ้โหไม่ชอบเลยวะ ตรงนี้ อ๋อนี่ตู้เย็นนะครับ นี่อะไรสัญญาเงียบ อาหารมันเย็นก็คงต้องเอาไปอุ่นนะครับ อุ่นอย่างนี้ได้เลยเหรอไม่มีการเปิดอะไรเลยเหรอ โอเคเอาเป็นว่าระหว่างที่อาหารอุ่นนะครับผมไปเช็คโอ้โหโคตรมืด เอาจริงมืดโคตรๆเลยอะไรวะเนี่ย มีโอ้โหภาพเหมือนกันทั้งบ้านเลยเนาะ <laughs> ภาพเหมือนกันทั้งบ้านเลย โอเคมีไฟตรงนี้นะอันนี้อะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นวิทยุอันนี้มีทีวีนะฮะ ข้างนอกบ้านดูไม่มีปัญหาอะไรนะ มีเปิดทีวีได้ไหมเนี่ยน่าจะเปิดได้นะ เอาเปิดได้ซะด้วยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ยังมีรถผ่านอยู่นะแสดงว่าตรงนี้ยังคงปลอดภัยอยู่นะครับ เปิดทีวีไว้ครับบ้านเราจะได้มีเสียงนะ เราจะได้แบบไม่ต้องกลัวงงกลัวเหงาอะไร แล้วเป็นไงบ้างวะเนี่ย อ๋อเสร็จแล้ว นี่โอเคอาหารอุ่นแล้ว น่าจะต้องไปนั่งกิน แล้วทำไมเสียงของโทรทัศน์มันโคตรหลอนเลยวะ ไม่รู้อะเรานั่งกินแล้วกันนะ แล้วคือกินเอากดคลิกซ้ายกิน โหโคตร กินคนเดียวเดี๋ยวนะกินรอบเดียวหมดเลยอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อย เคี้ยวแบบ โอ้ my goodness นั่นมันคืออะไรวะเนี่ยซูเปอร์แมนเนี่ยมีผ้าคลุมด้วย กินอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ หนังอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนเขาทำให้มันเดี๋ยวอยู่ในเกมไปเฉยโอ้มี นะฮะหัวกะโหลกเลยทุกอย่างมีเขาด้วย เอาละตอนนี้โคตรง่วงเลยหลังจากกินอาหารแล้ว อ่ะเนี่ยเรากินหมดแล้วนะครับ เราจะเป็นเด็กดีนะเอาปิดไปด้วยก็ได้ โอ้ยเมสันทักมา พวกเราคงต้อง cancel ที่เราจะไปบ้านไหนแล้วล่ะเพื่อนแต่ว่าพวกเรายังไปบ้านเจสสิก้าได้อยู่นะพรุ่งนี้ มีอะไรบางอย่างนะครับไม่รู้เหมือนกันเลย นั่นก็คงต้อง ตามมีตามเกิดครับอยู่บ้านคนเดียวก็อยู่บ้านคนเดียวช่างมัน อ๋อลืมไปเลยว่าฉันต้องไปทำงานบ้านให้เสร็จไม่ใช่งานบ้านการบ้านพูดผิด มันก็ขึ้นไปทำการบ้านครับ โอ้โหขึ้นบันไดโคตรช้าอาจจะ อะไรวะ I'm sorry Miles got to see you tomorrow เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะแล้วก็อย่าลืมเคมีล่ะเคมนี่เคมีใช่ไหมผมว่าการบ้านนะ chemistry อะแต่มันย่อน่าจะใช่นะครับไม่เป็นไรเพื่อนทุกอย่างโอเคดีเดี๋ยวคงกลับไปอะไรนะไปนอนต่อแล้วหลังจากทำเคมีเสร็จโอเค ไป เปิดกลับมาที่ห้องเรานะครับปิดประตูให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการบ้าน ทำการบ้านไปฮะ เที่ยงคืน38นาทีผมทำการบ้านตั้งแต่2 ทุ่มจนเที่ยงคืนเลย ตอนนี้การบ้านเสร็จแล้วล่ะ แต่ก็ทำเสร็จ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่ หลายชั่วโมงอะ a few hour นะครับ Press space to get up โอ้ยแม่ทักมา อย่าอยู่ดึกเกินไปนะลูก แม่หวังว่าแม่คงไม่ได้ยินจากมิสพอลล่าอีกนะ หมายถึงว่ามิสพอลล่าคือใครวะ ป้าเหรอ อะไรสักอย่าง ไม่รู้อะ นอนได้ไหม นอนได้ ตี 1:16 นาที โอ้ยโคตรหิวน้ำเลย ขอกินน้ำสักหน่อยแล้วกัน ตี 1กว่าขึ้นมากินน้ำครับผม เฮ้ย ขอไปกินน้ำแล้วกันนะ ทำไมต้องปิดไฟด้วยวะเฮ้ย ไม่ชอบเลย นี่น้ำปะกินจากไหนวะเนี่ย อ๋อ กินน้ำครับ เรากินน้ำเสร็จแล้วเราขึ้นไปเลยได้ไหม ขึ้นมาเลยก็ได้ครับ โอเค โอ้ย แม่ส่งภาพอะไรมาแม่ attach ไม่ใครอยู่ที่หน้าประตูลูก ลูกอยู่ไหม ใครอยู่ที่หน้าประตู What เดี๋ยว อย่างนี้ไม่ใช่แล้ว ใครวะ อุ้ย พอล่าส่งมาหาแม่น่ะ บอกว่าเขาอยู่ที่หน้าประตูดูที่ นั่นกระจกอยู่เพราะเราจะเรียกตำรวจ ปิดประตูแล้วก็ซ่อนอยู่ในห้องซะ อย่าตอบไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ตาม โอ้ shit อุ้ย โอ้ชีตผมว่าขึ้นไปไหม ขึ้นดีกว่า ผมว่าเอ้ยอันนี้ไม่โอเคว่ะ ไม่ กลับ ไม่ นอน โอ้ย click to hide ซ่อนได้ โอเค ซ่อนได้ทุกอย่างก็คงโอเคขึ้นมั้งผมว่า เฮ้ย อันนี้ไม่โอเคว่ะอันนี้แปลกๆครับอันนี้แปลกๆอ๋อซ่อนใต้เตียงนี้เลย เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง มันพังประตูเหรอ ผมต้องซ่อนไปอีกนานสักเท่าไหร่วะเนี่ย ลองขึ้นไปดู โอ้ย พอลล่าอยู่ที่ประตูแล้ว ได้ยินไหมลูก แม่ขอโทษนะลูกทุกอย่างจะโอเคดี ใช่พอลล่าเหรอวะ นี่ผมว่ามันไม่น่าใช่พอลล่าปะ หรือแบบ เปิดไปเจอมันปะเนี่ย พอลล่าอยู่ที่ นั่นน่ะมันเรียกอ่ะ เฮ้ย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 ผมว่าไม่ใช่ ผมว่าไม่ใช่ไอเนี่ยไม่ใช่แล้ว ไอนี่ไม่ใช่แล้วเฮ้ยซ่อน อีกรอบนึง เฮ้ยอันนี้ไอ้นี่ไม่ได้ ไอแบบนี้ไม่ใช่แล้ว นั่นน่ะมันกด อยู่อ่ะ ใช่เหรอวะ คือเรายังไม่เห็นตำรวจอ่ะผมยังไม่กล้าออกไปเว้ย คือตอนนี้ตำรวจยังไม่มาคือ พอล่าที่ประตูผมไม่กล้าเดินไปเว้ย เฮ้ย นั่นไง รถตำรวจมา ใช่ไหม รถตำรวจมาแล้ว โอเค เอ้ยเขาหยุดโอเค น่าจะได้แล้วมั้ง เฮ้ยมันไม่อยู่แล้ว เอ้ยเกมโดยเอ้ย Survivor ครับขึ้น Achievement Survivor ขึ้นไปเร็ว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  ป้าพอลล่า โอ้ย โอเคป้าพอลล่ามาแล้ว อูดื่มน้ำดับกระหายข้างบนมันอยู่ปะวะ ข้างบนอ่ะ เฮ้ย ไม่อยู่แล้วเหรอโอเค อะ โอเคผมโดนถีบออกเกม โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม Fear to Fathom Home Alone นะครับสุดท้ายเราก็รอดนะครับผมก็หลังจากที่ผมไป survey ในช่องต่างๆมาเนาะมันจะมี3ฉากจบด้วยนะครับแต่ว่าผมอยากจะจบเก็บแค่ฉากจบแรกที่เราเล่นจบนะครับก็ทุกๆอย่างที่ผมทำลงไปเนี่ยมันก็เป็นแบบว่า common sense ตามปกติของคนทั่วๆไปนะครับกับความที่ว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันไม่ใช่ผีมันเป็นคน ความน่ากลัวของเกมนี้ก็เลยก็คือคนนะครับ คนนี้น่ากลัวกว่าผีอีกเอาจริงๆนะครับเนื่องจากว่าผีก็จะแค่มาหลอกเราให้แบบโอ้ my god มัน jump scare เรากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนเนี่ยมันฆ่าเราจริงๆได้เว้ย อันนี้มันน่ากลัวกว่าอีกนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อีก2ฉากจบมันจะเป็นที่ว่าเราเปิดประตูไปหาเขาเลย แล้วก็โดนจิ้มเดทนะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือไอ้ประตูตรงนั้น ไอ้ที่ผมมันเปิดประตูมาแล้วผมเดินถอยอ่ะ ไอ้ตรงนั้นก็คือถ้าผมเดินเข้าไปผมโดนจ้วงนะฮะ ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับ ถือว่าจบนะฮะ โอเค เราได้ฉากจบดีนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สนุกไหมคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นการรันครั้งแรกที่แบบว่าไม่เคยดูช่องไหนเลย ถึงผมจะเห็นแบบ ช่องอื่นๆที่เขาลงไปบ้างแล้ว แต่ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะ ยังไม่เคยเล่นแบบแล้วก็ยังไม่ได้ดูคลิปเขาจนจบด้วย ไม่เคยดูแบบเลยดีกว่านะฮะ ประมาณนั้น เดี๋ยว คลิปหน้าไม่รู้ว่าจะเล่นของ Norwood ที่ใช้ไหมนะครับ รอดูก่อนนะ Norwood ที่ใช้ โอเค ไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมไซโยนาระ